โปรตีนกูเลยเชียวน,นั่งก่อนแม่เอามาฮ่าหัวหอมเืินมียักบ่เออกูกละขึ้นหอวหมขึ้แแ้วเชี่ยวตั้งแต่หฮาวสิ่งจบหมดเจ็ดกาบระไรให้นหน้ากันเลยมึงไปซะแต่ละมือนี่เออก็แบบทีมึงแค่นั้นแหละสิ่งแล้วกายเห็ดเวียงนี่แหละ บางมือก็ออกไปส่วตนแต่ห้าหกมงเศ้านะเออกูก็ว่าที่กูมานี่กูก็ว่าจะมาถ้ามึงเรื่องทึนไปเหียนนั่นแหละมึงก็สิไปวะเออกูกะยักไปนั่นแหละอีกอย่างกะเม่กะถุกยากปีหน้ากัน้องสาวกันขึ้นมูห้าแล้วไปกับุญเพ่สวีเวียอีเมสอีกอย่างก็ไปเหียนกัยานิบอล้อนแหละอืมกูก็เข้าใจมยู่เสียวแตงแรกก็ฟาตัดสินใจ คันท่าว่าไปนี่ต้องได้ไปรายงานตัวอยู่ศึกษาแข่งเกมเอกสานได้คันซานีกูยันบทั่นได้เชียวเอ,อ้ขอบใจมึงเชียวที่เป็นห่วงกูกูกะเห็นเจอมึงอยู่เชียวมึงก็เป็นฮอดนักเฮียนเก่งซึ่งมอจิตก็ได้อันดับที่หนึ่งสมารถเลือกไซเฮียนได้อีกกูก็อยากช่วยมึงสูดเลยเชียวเอ้ยก็คือว่าแะละเออเราพรทิปเดมันจะไปเฮียนต่ออ่ะ ะได้ยินว่าไปเห็นต่อต่างประเทศติจะบูมว่าประเทศทได้เออขันซานกูกลับก่อนเด้อเสี่ยวขันตัดสินใจได้นะะ่าร้กก็โทรบอกกูเด้อเออเออขอบใจมึงเสี่ยวอ,อ่ะซังกูกลับก่อน อีกอย่างนอกก็คือความบางเดียวของโูกับแม่อีกเข้าใจนะจะบอห้ามนนองพราะอ้กังหัตัวดีต่อไปเรื่องขาอาจจะเลือดที่ความทรงจำเนาะไอ้ย่เอาแนวนั้นน้องไปเียนไรไอ้ควรนิจากับน้องเวลาวางกับยูดืึกันได้ได้คอยน้องโชคดีเด้อ เสียดายที่ไอ้บุเด้ไปสั่นตัวความฝันของตัวเองเป็นยังดอกน้องได้แปะไอ้ก็ดีใจแล้วเอาตัวไปซะมาเอาไอซี่แพงนี่้องไปเสื้อน,นามา โช่แดงตัวรอได้เนาะป่านนี้เทาช็อันเ,ล,เลยโอ้ยน,อนยออ้องกระยงองอายเกินไปเอาปีนี้ไอ้อกับมายามบ้านไรแทะเอ้ยก็บอดยามที่ไรชนะแล้วไอ้ก็เลยเอาเงินมาให้พ่อแม่สายใจอีติมซ่องซม,มือไอ้ก็กลับไปบนเคื่องคือก,ก็แหละอ๋อเป็นอะไรการเฮียนจบโมจิแล้ววะด้วยไม่แหละน้องจบปีนี้แหละเป็นอะไรโบคิที่ไปเฮียนโตคือมูเพื่อนบอ เออเออออไอเข้าใจเอเข้าใจบอคิดจะไปเฮ็ดเบียกอยู่ในเมืองไอบอกไปแล้วาอจีซอกเบียกคาเฮ็ดเออคายักแป้นแหละอีกอย่างกับบุยเพ่เบิงมีเมียเดมาลีอย่างน้อยเห็นแวยงอย่างบุเป็นเชื่อถ้าน้องไปเฮ็ดเบียกได้เงินน้องกับพ้ามาข้าเจ้าอยู่ห่างบ้านก็ได้คือไอนี่ไปเฮ็ดเบียกได้สี่ห้าปีไอกับหลวงพ้ามาข้าเจ้าใจห่างบ้านอีกอย่างก็ได้มาอย่าบานอีกเออน้องเข้าไปท่าเมียก่อนเออเดี๋ยวได้กับบอกไอไปเด อีกตีมส่งซ้ม,มือ,อไอ้กระดิกกับไปบนที่เบียคือเกาโลเดีดยด้วยขอบใจไอ้กูเชอสันไอยไปก่อน อยู่นี่อย่ายุ่งกัดแหเอ้าหน้าอันนี้ช่างบ่ตอบยังหันน่ะบ่แม่นยังบงบงดูมาเลยน้องยังแนีน้องกลังยังไามคือบตอบหูบอกปมกับบิกนี่มันสคัญด บันเนี้ที่เฮามีอนาคตน้องคือมาชิ้มห้คาแบบนี้แต่ท่ามคือมตอบกข้าวสิงของเหล่านี้มันบอ่อไอจึง่อยากไปเหี่ยนต่อขอน้องคนนี้มันบอ่อไอจึงลำบากจิตใจถ้าสิ่งเหล่านี้จะให้อนาคตที่ดีกับน้องเป็นย่างไอจึงบมเอาวันไปก้อนไอซิทีมโอ,อก,กาสนี้เพื่อ,อย่งอริมันแว่นหล่านั้น แล้วแม่หนาได้ไอเห็ดแว่มนมันเพื่อ,อย่งน้องก็หูแลก็กลัวก็คือผู้อื่นใช้ปเป็นเฮียนเดให้เบิงแม่น้องนี่เดไอคิดว่าน้องเห็ดบอได้วะไอคิดว่าน้องออนแอรแปนันพุนวะมาดีฟังไอก่อนน้องแมนผู้หญิง ให้เข้าใจว่าน้องยักสวยไอจะน้องต้องเหียนโจหมดเจ็ดก่อนไอโจหมดเจ็ดแล้วถึงไอซิบุรยไปเหียนตอแจะน้องอยูโม่ห้าถ้าน้องจจหมดเจ็ดแล้วน้องจะเข้าใจไอเองอแจะน้องตั้งใจเหียนไอสัญญาว่าจะส่งน้องเหียนต่อให้ได้แล้วเป็นยังไอต้องเห็ดเพื่อน้องแบบนี้เพราะว่าน้อง เป็นน้องสาร้าสุทธิหักของอายอายจะเบิดให้น้องกับแม่ต้องลำบากเพราะว่าเขาเหงาเลืออไ้สร้ามคนอายเคยสัญญากับพอ่อก่อนพ่อที่ขึ้นสวรรค์แาอายจะเบ่งแยงน้องกับแม่ดีที่สุด จะไปสุดาษบ้านปันไปสุเมืองเออทีนี่ต่อไปเขาดูดีมีแห้งอายุมันยืนหอยพันประสาทะเออมัดตองาสขัดจะมามัดตองขวบขัดเจ้าเกนขัดเจะาเลนมาคุมสามสิบสองขันเจ้าเล่นมาเต่าหัวสิบสองขันเจ้าเล่นมาโฮมเออขัดหัวเจ้ากาขัดนาเจ้าเพียงขัดเพียงสังปากสังตะวันสัาญุกัดรังสัญญามาหัวรังผู้ขันมาขอให้อายเดินทางปลอดภัยฮอนจะไม่ปลายทาง แต่นอ้องเข้าสัญญาว่าจะเบ่งอย่างแม่ให้ดีถ้ามือที่อายจะกลับมา Này. việc anh mừng xét là bệt, lại chưa là đỡ mึง. Trời đời ai có thôi, trời đời đời nè Ờ đời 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 hết cứ sẽ ปีกไว้ให้น้องกูไปียดแย้เดี๋ยวได้ค่อยมึงสู้ๆเด้อเรียนจบแล้วมาพัฒนาบ้านเราได้ เอ,อ้อยทรหาสมพรเดยไม่คิดฮอดไลน์โดยแม่สวัสดีอไอ้สรมพรกินข้าวแล้วปะ กำลังกินตอนนี้คือกันสุพรเลยลูกยุคนสบายดีบอูุยุคนกินข้าวกับย่างทุกมื้อนี่ลูกยุคนบัสบายแล้วก็ขึ้นมาหาแม่เน้ลูกเนอแม่คิดทอดไล่ๆด้วยลูกสบายดีแม่ยูพีกินแต่แนวเซฟเซทุกมื้อบันนึงหัวหน้าไกลผ่าไปกินข้าวยู่ห้านาะห้าร่างใหญ่ถ้ามีแม่กับน้องมากินหนำอีสิดีอวเดี๋ยวลูกไปกินข้าวกันเด้อแม่ พหน้าวันท่าอยู่อีบุดุลูกได้เงินแล้วลูกสิกลับไปห,ห้าเด้อบายบายเด้อลูหักแม่กับน้องเด้อป่านนี้เจ้าคือสีไดแฟนไหมที่เห็นอยู่ลมกันแลน้วเนาะเข้ามา บายดีอ๋อสมพรมียังบอคือน้องยักได้เงินยักไปยามแม่กับน้องเศร้าฮะมึงกูฮู้อยู่เวียยังบ่แล้วมึงใช้กูเอาเงินวิสัยมาใจให้มึงมึงต้องไปเฟียให้มันแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกูสิใจให้บัดเดียวไปไปให้เฟีย สมพรแม่ไอ้สมพรมาแล้วเกินอะไได้อไปเห็บเวียในเมืองอก็ดีอยู่ได้เห็บเวียไอ้เงินเทีมได้เงินอีกนี่ซื้อก็จีกับ เสดน่ยเหียงตุ้บิ๊กซอสเสี่ยงามให้แมวไปเสร็จเรียกมายามแม่กับน้องอีกจักวันจะกลับไปเมืองอีกสัอิสอเตือนเตือน้ยนี่กูะมึงนี่หอนมือเอาเงินไหนพวกน้ามึงบ่าเหรวะเย้กูได้เงินกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวจะพามาเบิงเบิงล่างในขวดกันแนงเนาะแล้วทีนในัวดก็ลากคนอยู่ได้นี้ Thanks,